สวัสดีเพื่อนๆชาว MakerVerse ทุกคนนะครับในคลิปนี้เราก็จะมาลองควบคุมตัวหุ่นยนต์ micro:bit นะครับ ด้วยการใช้ micro:bit สองตัวนะครับเป็นการส่งคลื่นวิทยุนะครับแล้วก็ควบคุมหุ่นยนต์นะครับให้เคลื่อนที่ได้หรือว่าให้ทำภารกิจได้นะครับ หลักการนะครับก็คือในตัว micro:bit นะครับเขาก็จะมีตัวส่งสัญญาณวิทยุนะครับตรงนี้นะครับเป็นเสาอากาศ ที่ใช้ความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ในการควบคุมตัว micro:bit อีกตัวได้นะครับก็คือตอนนี้เรามี micro:bit นะครับอยู่สองตัวด้วยกันฝั่งที่เป็นตัวส่งนะครับก็ เราก็จะเขียนโปรแกรมควบคุมนะครับแล้วก็เราจะกำหนดว่าถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม ปุ่ม A ปุ่ม B อะไรเงี้ยนะครับเราจะให้มีการส่งค่าอะไรออกไปนะครับอย่างเช่นคันโยกตัวเนี้ยนะครับถ้าเราเขียนโปรแกรมควบคุมนะครับสมมุติว่าในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนะครับก็จะสามารถป้อนค่าเข้าไปได้นะครับสมมติว่าเรากดตัวปุ่มสีแดงตัวนี้นะครับจะให้หุ่นยนต์ฝั่งนี้ทำอะไรนะครับเราก็ต้องเขียนโปรแกรมควบคุมในฝั่งรับนะครับก็คือฝั่งหุ่นยนต์นั่นเองเราก็จะสามารถควบคุมตัวหุ่นยนต์ได้นะครับโดยตัวพวก JoyStick พวกนี้นะครับของ micro:bit เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับโดยจะมีพวกคันโยกนะครับที่สามารถหมุนได้นะครับแล้วก็ตัวพวกปุ่มเนี่ยนะครับอาจจะมีประมาณ สามสี่ ปุ่มโดยแต่ละปุ่มเนี่ยสามารถเขียนโปรแกรมควบคุมได้ว่า ตัวปุ่มเนี้ยนะครับ บี หนึ่ง เนี่ยจะให้ทำอะไรในการใช้งานนะครับเราจะต้อง มีการเขียนโปรแกรมควบคุมนะครับ เรามาดูที่ส่วนของการเขียนโปรแกรม นะครับ ในการเขียนโปรแกรมเนี่ยก็จะมีโปรแกรมอยู่สองฝั่งด้วยกันนะครับฝั่งแรกตัวนี้นะครับก็จะเป็นโปรแกรมของตัวส่งนะครับตัวส่งก็คือตัว JoyStick ตัวนี้นะครับเราจะต้องเขียนโปรแกรมควบคุมเข้าไป โปรแกรมของเราเนี่ยนะครับในฝั่งตัวส่ง ก็เริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องใช้บล็อกที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้ก็คือตัว Radio นะครับก็คือใช้กลุ่มตรงนี้นะครับ กลุ่ม Radio ก็คือสัญญาณวิทยุอันดับแรกเราจะต้องเซต Radio Group เนี่ยให้เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่หนึ่งนะครับถึง สองร้อยห้าสิบห้านะครับ แต่ว่าในตรงนี้นะครับเราให้เลือกเป็นหนึ่งก็ได้นะครับโดยกลุ่มเนี่ยจะต้องตรงกันระหว่างตัวส่งและตัวรับนะครับต่อมานะครับเราให้แสดงรูปไอคอนหัวใจที่ตัว JoyStick นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับก็คือ Radio Set Transmit Power นะครับก็คือ ตัวความแรงของการส่งนะครับการส่งสัญญาณก็จะมีระดับนะครับตั้งแต่ อ่าศูนย์ถึงเจ็ดนะครับ ตรงนี้ทีนี้เนี่ยในบล็อกของ forever นะครับ เราก็จะใช้ตัวคำสั่ง if else นะครับ ในการตรวจสอบนะครับว่าถ้าเกิดเรามีการหมุนนะครับตัวคันโยกเนี่ยก็คือตัว rocker value up เนี่ยนะครับจะเห็นว่าบล็อกคำสั่งนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องติดตั้งส่วนเสริมนะครับตัวนี้ครับ GH:BIT เพราะว่าเราใช้ตัว บอร์ดขยาย GH:BIT ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ JoyStick อื่นนะครับเราอาจจะต้องดูว่าตัว JoyStick ของเราเนี่ยนะครับมีตัว extension หรือว่าส่วนขยายไหมนะครับ เราก็ต้องดูที่ตัวผู้ผลิตนะครับหรือว่าแบรนด์นั้น แต่ถ้าเกิดเราใช้พวกสวิตช์ทั่วไปนะครับ เราก็อาจจะกำหนดได้นะครับ ก็คือสามารถสร้างโปรแกรมได้เองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะมีตัวส่วนขยายมาให้นะครับ ก็คือเหมือน library ที่เก็บกลุ่มก้อนโปรแกรมไว้นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีตัวกลุ่มคำสั่งนะครับ ที่เป็นของ JoyStick ตัวนี้นะครับ ต่อมาครับ ในการตรวจสอบเงื่อนไขเนี่ยนะครับ แต่ละคำสั่งนะครับก็จะต้องมีการส่งค่าออกไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับให้คันโยกเนี่ยเลื่อนไปด้านบนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว rocker นะครับตัวนี้นะครับถ้าขึ้นดันขึ้นไปด้านบนนะครับ เราจะให้มีการส่ง ตัวเลขนะครับ ก็คือเลขหนึ่งออกไป นะครับ ก็จะเป็น radio send number นะครับ ต่อมาครับก็คือ ถ้าเราเลื่อนลงครับ ก็จะส่งเลขสอง ถ้าเราเลื่อนไปทางซ้ายส่งเลขสามอะไรประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเรากด A นะครับ บนตัว micro:bit เนี่ยนะครับ สามารถกดปุ่ม A ได้นะครับ A B ก็ได้ เราจะให้ ตัว JoyStick เนี่ยนะครับส่งค่าอะไรออกไปนะครับ เช่นตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นตัวคันโยกนะครับ เราจะให้กำหนดเป็นเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งถึงห้านะครับ เป็นการเคลื่อนที่ทิศทางนะครับ ส่วนตัวตรงกลางนะครับ ตัวนี้ก็สามารถกดได้เป็นการส่งค่าอีกตัวหนึ่งเช่นกันนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิด เราไม่ทำอะไรนะครับ ก็คือไม่ส่งอะไรเลยเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในเงื่อนไขของ else นะครับ ก็คือไม่มีอะไรเข้าเงื่อนไขด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นการส่งสัญญาณวิทยุเป็นเลขศูนย์ออกไปนะครับเพื่อให้ตัวหุ่นยนต์เนี่ยเขาหยุดนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวคีย์ครับฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีคีย์ บี หนึ่ง นะครับ ก็คือปุ่ม บี หนึ่ง เราจะให้ส่งกลุ่มเลขหกถึงเลขเก้าแบบนี้นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ ถ้าเกิดเรามี JoyStick นะครับ ก็จะเป็น บี หนึ่ง บี สอง นะครับ บี สาม บี สี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถกำหนดค่านะครับของตัว สวิตช์นะครับของตัวปุ่มทุกปุ่มได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของตัวส่งนะครับ หรือว่า JoyStick นั่นเอง ต่อมาครับก็คือ ฝั่งของตัวรับนะครับ ตัวรับเนี่ยก็จะเป็นตัวหุ่นยนต์ จะเห็นว่าตัวบล็อกนี้นะครับ on start เนี่ยจะมีการ set radio group เหมือนกันเลยนะครับ radio set group เนี่ยก็จะเป็นกรุ๊ปที่หนึ่งนะครับ เราต้องเซตให้เป็นกรุ๊ปเดียวกันนะครับ ต่อมาครับก็คือ มีการเซตตัว transmit power ก็คือกำลังในการส่งนะครับความแรง ต่อมาครับ ตัวนี้สำคัญก็คือเราจะใช้บล็อกที่มีชื่อว่า on radio receive นะครับ คือการที่เรารับค่าตัวสัญญาณมาเนี่ยนะครับ ถ้าเรารับมาเป็นตัวเลขนะครับ เราจะตรวจสอบเงื่อนไขด้วยคำสั่ง if else นะครับ ก็คือนะครับ if receive number เนี่ยก็คือถ้าเท่ากับหนึ่งนะครับ ตัวหุ่นยนต์เราเนี่ยก็จะไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในตัวฝั่งตัวรับเนี่ยจะเห็นว่าเราก็จะมีพวกส่วนขยายนะครับของตัวหุ่นยนต์ที่เรามีอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราใช้หุ่นยนต์ตัว Smart Car micro:bit นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวหุ่นยนต์เนี่ยนะครับเราก็จะมีตัวเขาเรียกว่าส่วนขยายนะครับที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็นกลุ่มของคำสั่งโปรแกรมที่เกี่ยวกับการควบคุมหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้เลยก็คือ Smart Car micro:bit เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวนี้ติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยก็เป็นคำสั่งเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของตัวหุ่นยนต์นะครับ ก็คือ car control speed เท่าไหร่นะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในฝั่งตัวรับนะครับ เงื่อนไขเนี่ยถ้าบอกว่าถ้ารับค่า receive number มาเท่ากับหนึ่งเนี่ยนะครับ หุ่นยนต์จะต้องวิ่งไปข้างหน้าความเร็วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบห้า ก็เร็วประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ให้เขาเดินหน้า แล้วก็เงื่อนไขอื่นๆนะครับ ถ้าเราได้รับเลขสองนะครับ ก็ให้ทำอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในการเทียบค่านะครับ เราต้องมาดูว่า ฝั่งที่ส่งเนี่ยนะครับ ตัวเลขอะไรส่งมานะครับ เราก็ต้องไปดูว่าหุ่นยนต์เราเนี่ยเมื่อได้รับเลขนั้นแล้วอยากจะให้ทำอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ย เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่นะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่นะครับ เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แต่ถ้ามีการกดปุ่มเลขห้าอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะให้มีการวิ่งเร็วที่สุดเต็ม speed สองร้อยห้าสิบห้านะครับของฝั่งหุ่นยนต์ แต่ถ้านะครับเรากดเลขหกครับ เลขหกก็คือปุ่ม พวกนี้นะครับ ปุ่มที่อยู่บนจอยนะครับ พวกนี้นะครับ ถ้าเกิดส่งปุ่มพวกนี้มาในโปรแกรมฝั่งหุ่นยนต์เนี่ยนะครับ ก็จะให้แสดงเป็นไฟ อาร์ จี บี บนหุ่นยนต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากด ปุ่ม A นะครับบนตัว JoyStick เนี่ยนะครับ ก็จะให้ดับไฟแล้วก็มีเพลงขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขดังกล่าวนะครับ ทั้งหมดเลย หุ่นยนต์ก็จะหยุดนั่นหมายความว่านะครับเราก็จะให้หุ่นยนต์หยุดเมื่อไม่มีคำสั่งใดๆเข้ามานะครับ อันนี้เนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับเราจะอยู่ในบล็อกที่มีชื่อว่า On Radio Receive นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือฝั่งตัวรับนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าในกลุ่มของ Radio เนี่ยจะมี ฝั่งที่เป็นผู้ส่งนะครับ แล้วก็ฝั่งที่เป็นผู้รับ ก็จะเห็นว่าในการส่งข้อมูลเนี่ยนะครับ เราสามารถส่งเป็นตัวเลขนะครับ เป็นตัวอักษรสตริงก็ได้นะครับ อ่ะทีนี้ ตัวโปรแกรมทั้งสองตัวเนี่ยนะครับ อย่างตัวส่งเนี่ยเราก็ต้องดาวน์โหลดนะครับ แล้วเอาไปติดตั้งบน ตัว micro:bit ที่เป็นฝั่งตัว JoyStick นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวส่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับ สำหรับโปรแกรมตรงนี้นะครับ ก็จะมีใต้คลิปนี้เราสามารถดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ลองทดสอบได้เลย แต่ถ้าใครที่ ใช้หุ่นยนต์หรือว่าใช้ JoyStick แบบอื่นนะครับ สามารถใช้งานได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัว extension นะครับ ตัวโปรแกรมพวกนี้นะครับ เช่น GH:BIT เนี่ย อันนี้เป็นส่วนขยายของตัว JoyStick ที่ใช้อยู่ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นอันอื่นนะครับ ตามตัวส่วนขยายนั่นเองนะครับ ตัวหุ่นยนต์ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดใครใช้หุ่นยนต์อื่นนะครับ อย่างเช่นตัวหุ่นยนต์แบบอื่นเนี่ยก็จะมี extension หรือว่าส่วนขยายแบบอื่น เราก็ติดตั้งนะครับ แล้วก็นำมาเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นโปรแกรมของหุ่นยนต์ที่เราใช้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถดาวน์โหลดไปลองทดสอบกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดาวน์โหลดลงบน micro:bit ของเรานะครับ แล้วก็ทดสอบกัน อันนี้ก็จะ ติดตั้งตัวโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ ลงโค้ดแล้วทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวส่งนะครับ เราก็จะเปิดขึ้นมา ก็จะมีรูป รูปหัวใจนะครับ ไอคอนรูปหัวใจตรงนี้ แล้วก็ฝั่งตัวรับ คือหุ่นยนต์ micro:bit นะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มคันโยกนะครับ control เดินหน้านะครับ ถอยหลัง อันนี้ความเร็วประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าโยกไปด้านหน้านะครับ หุ่นยนต์ก็จะ forward ก็คือเดินหน้า ถ้าเราปล่อยก็จะหยุดนะครับ เพราะว่าเราให้มีการหยุดการทำงานนะครับ ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ฝั่งตัวส่ง ก็จะแบบนี้นะครับ ในการหมุนในการเลี้ยวเนี่ยนะครับ มันจะมีคำสั่งอยู่สองแบบก็คือมี turn กับ spin นะครับ ถ้า turn เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าล้อฝั่งหนึ่งจะหยุดนะครับ อันนี้คือใช้ปุ่ม turn นะครับ ใช้การ turn ตรงโปรแกรมนะครับ ถ้าเรามาดูฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นการ turn นะครับ แต่ถ้าเป็น spin นะครับ spin ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ spin หรือว่าเป็นการ rotate นะครับ ก็หุ่นยนต์เนี่ยนะครับล้อหนึ่งก็จะไปข้างหน้า อีกล้อหนึ่งก็จะถอยหลังนะครับ แต่อันนี้เราใช้แบบ turn ครับ ถ้าเกิดเรากด ตัวปุ่มนะครับ พวกนี้ ก็จะมีไฟขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดกดปุ่ม A นะครับ ก็จะมีเสียงแล้วก็ดับไฟนะครับ อันนี้เราก็จะลองทดสอบดูนะครับ อันนี้ก็ทำเร็วมากไม่ได้นะครับ เพราะว่า พื้นที่เรามีจำกัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความเร็วสูงสุดนะครับเมื่อกี้ อันที่เป็นปุ่มกดตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็สามารถเอาโปรแกรมนะครับไปปรับกันได้นะครับ ใครที่มี JoyStick อยู่นะครับ หรือจะใช้พวก พวกสวิตช์นะครับมาทำเป็นตัว JoyStick ก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปลองเล่นกันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับการควบคุมหุ่นยนต์ด้วยตัว JoyStick นะครับ micro:bit เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่าในการควบคุมตัวหุ่นยนต์เนี่ยนะครับด้วย JoyStick เนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้อง ใช้ตัวบอร์ดขยายนะครับ หรือว่าใช้ตัวหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ต้องดูว่าพวก extension หรือว่าส่วนขยายเนี่ยของเราเป็นอะไร แล้วก็สามารถเอาโปรแกรมที่มีอยู่นะครับ ตัวโค้ดเนี่ยสามารถไปปรับปรุงแก้ไขได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมช่อง Makerverse นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ